วันนี้ผมมีรถกระบะมาเพิ่มนะครับ เป็นเจ้าตัว Ford Ranger เครื่อง สองพัน ดีเซลนะครับ เป็นตัว Wildtrak ด้วยครับ ตัวนี้ยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้ครับ มาดูกันสภาพเป็นไงบ้างครับมา สภาพได้กระจังหน้าเป็นสีเทาแบบใหม่แล้วนะครับผม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ พร้อมเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดเลยนะครับ ตัวนี้ข้างล่างจะได้เป็นตัวแต่งสีเทานะครับ อ่า ดูห้องเครื่องกันต่อครับ Ford Ranger เครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ มาพร้อมโช้คค้ำแล้วนะครับผม รถคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งนะครับ ลูกค้าเคลมเก็บสีมาบางชิ้นเพื่อความสวยงามนะครับ สภาพยังใช้ได้เลยครับ ไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นครับเครื่องเดินเรียบเช่นเคยครับ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยครับ จะได้ซุ้มล้อทั้งสี่ข้างมาแล้วด้วยนะครับดุดันไม่เกรงใจใครเลยครับ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กเลนโซ่ขอบ สิบหก นะครับ ยางเป็นแม็กซิสปียี่สิบห้าเลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนครับ มีกระจกมองข้างแล้วก็ไฟตรงนี้ด้วยนะครับอ่าที่จับจะเป็นแบบสีเทานะครับ พร้อมบันไดข้าง พร้อมสติกเกอร์ Ranger สวยๆเลยครับ มาดูกันว่าสภาพภายในได้อะไรบ้างมา ภายในนะครับ จะมาพร้อมเบาะหนังตัดด้ายสีเหลืองนะครับ เป็นเบาะ Wildtrak เลยครับผมนี้อ่าครับอ่าบุ๊กทรงสวิตเข้าทรงภาษีเพิ่งต่อนะครับกุญแจคันนี้ได้หนึ่งดอกนะครับกุญแจรีโมทนะครับ เกียร์ออโต้บอกเลยว่าหายากมากครับ เกียร์ออโต้นี่กระบะเกียร์ออโต้สี่ประตูนี่หายากมากเลยครับอ่าครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอเจ็ดนิ้วนะครับ พร้อมกล้องถอยหลังครับอ่าแล้วก็คอนโซลจะเป็นคอนโซลของ Wildtrak เลยนะครับ ตัวนี้ตัดด้ายเหลืองครับพวงมาลัย multi ที่สำคัญนะครับ ไมล์อยู่ที่เจ็ดหมื่นเอ็ดครับคันนี้ครับผม push start ครับ ตัวนี้ตัว Wildtrak ครับมาชมรอบคันกันต่อครับ รอบคันนะครับสีสันสวยงาม กล้องหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับคันนี้ข้างหลังจะได้ตรงบันไดเหยียบจะมีเซ็นเซอร์สี่จุดเลยนะครับตัวนี้เซ็นเซอร์ถอยครับท้ายเป็นมีที่ผ่อนแรงด้วยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบท้ายเดิมครับแม็กลงลังไนเนอร์สภาพไม่ช้ำนะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยมาก ได้ roll bar ด้วยนะครับตัวนี้ สีขาวครับสำหรับเจ้าตัวกระบะ Ford Ranger คันนี้ครับ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ สีขาวคันนี้ผมจะขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจมาดูได้ที่ลงเอยออโต้คาร์เมืองขอนแก่นสี่แยกประสาทครับแล้วเจอกัน